สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องรถบัส Channel คือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาตอนต้นบักม่วงค่ะพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งบักม่วงพระมหาชนกเฮาพร้อมเนาะค่ะ ว่ามันติดเหลือหลายบ่เนาะค่ะ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิไปชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่องรถบัส Channel แหน่เด้อค่ะพี่น้อง เฮาก็สิมาตอนกิ่งต้นบักม่วงเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดแผลไว้แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวก็รถบัสขอโตไปตอนกิ่งบักม่วงก่อนเด้อค่ะ จั่งมาเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง เฮาก็ตอนกิ่งแล้วล่ะเนาะค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ตอนไว้อยู่สามกิ่งหนึ่งค่ะ บ่มีคนถือกล้องถ่ายให้ค่ะพี่น้อง ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา ก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนกิ่งให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เฮาก็ถ่ายแต่ตอนเฮ็ดแล้วแล้วให้เบิ่งเนาะค่ะ บักม่วงเฮาก็กำลังหน่วยใหญ่ล่ะค่ะพี่น้อง เหลือจากฝนตกใส่เนาะค่ะ ฝนตกใส่ลมมางวดนั้นก็ ลมมันพัดแหมค่ะพี่น้อง หล่นเบิด ตาเสียดายคือหยังนี่ค่ะ เฮาก็ตอนต้นบักม่วงแก้วไว้ต้นหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ติดบ่ติดเดี๋ยวสิมารีวิวอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้รถบัสก็ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ มื้อหน้าฟ้าใหม่ยังมาพ้อกันคือเก่าเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตามได้ที่ช่องรถบัส Channel จ้า สำหรับวันนี้รถบัสก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆ ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ